กลายเป็นประเด็นร้อนที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางบนโลกโซเชียลทันที หลังจากที่อาเรียนา แกรนเดซูเปอร์สตาร์สาวเจ้าของเสียงทรงพลัง ผู้โด่งดังระดับโลก ปรากฏตัวในงานพรีเมียร์ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เรื่อง Wicked ด้วยลุคที่ทำเอาแฟนๆทั่วโลกถึงกับตะลึง เพราะรูปร่างของเธอดูผอมบางลงอย่างเห็นได้ชัด จนหลายคนอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเป็นห่วง และพากันออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างต่อเนื่อง ในงานโปรโมทรอบพิเศษที่ออดิทอเรีย National ประเทศเม็กซิโก อาเรียนาสวมชุดเดรสต่อเออคอวีลึกสุดหรู เผยให้เห็นรูปร่างเล็กบอบบางของเธออย่างเต็มตา ซึ่งยิ่งกระตุ้นความกังวลใจของแฟนคลับและผู้ติดตามจำนวนมาก ที่ต่างพากันคอมเมนต์แสดงความเป็นห่วงเรื่องสุขภาพของเธอ โดยเฉพาะในภาพถ่ายร่วมเฟรมกับเพื่อนนักแสดงอย่างซินเทียอิริโวและโจนาธานเบลลี่ ที่โอบแขนกันอย่างอบอุ่น แสดงถึงความกลมเกลียวของทีมนักแสดง Wicked แต่กลับกลายเป็นภาพที่ตอกย้ำให้แฟนๆ รู้สึกห่วงใยสุขภาพของอาเรียนามากขึ้นไปอีก เพราะเมื่อยืนเทียบกันแล้ว เธอดูเล็กจิ๋วและเปราะบาง จนหลายคนอดใจไม่ได้ที่จะพูดถึง ย้อนไปก่อนหน้านั้น ในงานรอบพรีเมียร์ที่ลอสแอนเจลิส อาเรียนาก็กลายเป็นที่จับตามองไม่แพ้กัน เมื่อเธอสวมชุดลายตารางสีเรียบหรู ที่ช่วยขับเน้นให้เห็นสัดส่วนเพรียวบางของเธอได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น จนโลกออนไลน์เต็มไปด้วยข้อความจากแฟน ๆ ที่พากันตั้งคำถามว่า เธอยังสบายดีอยู่หรือไม่ สุขภาพร่างกายและจิตใจของเธอเป็นอย่างไรบ้าง ท่ามกลางการทำงานที่ดูจะหนักหน่วงในช่วงโปรโมทผลงานใหม่ แม้จนถึงตอนนี้อาเรียนายังไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หรือชี้แจงใดๆเกี่ยวกับรูปร่างหรือสุขภาพของตัวเอง แต่แฟนๆทั่วโลกก็ยังคงส่งกำลังใจและความหวังดีให้เธออย่างล้นหลาม ขอให้เธอมีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งกายและใจ พร้อมเดินหน้าสร้างผลงานคุณภาพอย่าง Wicked ที่แฟนๆต่างเฝ้ารอคอยอย่างใจจดใจจ่อ